สวัสดีค่ะวิจาก channel Point of View ค่ะ กลับมาต่อเป็นคลิปที่ สอง แล้วนะคะ กับ Harry Potter กับเด็กต้องสาปหรือว่า Harry Potter and the Cursed Child นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่แล้วนะคะวิวเล่าเรื่องราวไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคลิปวิดีโอมันยาวเกินไปก็เลยตัดจบไว้ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยไปดูคลิปนั้นนะคะ สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะ จะได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นตอนและแน่นอนนะคะ เนื้อเรื่องทั้งหมดในนี้เป็นการ spoil นะคะ และจุดสำคัญที่สุดของเรื่อง Harry Potter and the Cursed Child เนี่ยคือการเซอร์ไพรส์ค่ะ ดังนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเองมีโอกาสจะได้ไปดูละครเวทีที่อังกฤษอยากเสพด้วยตัวเอง มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษพอก็แนะนำให้ไปเสพเองนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อความแซ่บแม้ว่าวิวจะเคย spoil ไว้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ดังนั้นขอ spoil ซ้ำอีกรอบค่ะ เอาละไม่ต้องเว่นไปไกลเพราะเชื่อว่าทุกคนดูมาถึงตอนนี้น่าจะ subscribe วิวแล้วรวมถึงติดตามวิวในช่องทางอื่นๆ เพื่อที่จะดูวิดีโออื่นๆ ที่สนุกเหมือนกันและบางคลิปก็แซ่บกว่าแฮร์รี่แล้วแน่นอนใช่ไหมคะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและ สาระไหมไม่รู้แต่วิวชอบแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยสกอร์เปียสแล้วก็อัลบัสเนี่ยนะคะตัดสินใจย้อนเวลากลับไปเพื่อทำให้เซดริก ดิกอรีไม่ชนะการประลองเวทไตรภาคีค่ะ การย้อนเวลาครั้งแรกเนี่ยนะคะ ย้อนไปที่ภารกิจที่ หนึ่ง ในการประลองเวทไตรภาคีตอนเล่ม สี่ ค่ะ ซึ่งนอกจากจะไม่สำเร็จแล้วยังเละตุ้มเป๊ะจนกระทั่งทำให้ลูกพี่ลูกน้องของตัวเองเนี่ยหายไปคนหนึ่งก็คือโรสวีสลีย์นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทั้งสองคนตัดสินใจว่าฉันจะต้องย้อนกลับไปแก้อีกครั้งหนึ่งคือต้องทำยังไงก็ได้ให้เซดริกเนี่ยไม่ชนะ และทั้งคู่ก็ตกลงกันได้ว่าไปแบบวีรบุรุษเราคงไม่เท่าไหร่หรอกแต่เรารู้กันว่าการที่เราโดนบูลลี่เนี่ยมันจะทำให้เราเสียกำลังใจเช่นเดียวกับเซดริก ถ้าสมมติว่าเซดริกโดนบูลลี่เนี่ยนะเซดริกอาจจะแพ้การประลองเวทก็ได้ค่ะ ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจลงไปที่ห้องน้ำของเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญนะคะ คิดว่าเขาลงไปกันทำไมคะเขาลงไปเพราะว่าเขาจะไปเริ่มย้อนเวลาจากที่นั่นค่ะ เขาตัดสินใจย้อนเวลากลับไปนะคะ ที่การประลองเวทไตรภาคีภารกิจที่ สอง ค่ะจำกันได้ใช่ไหมคะ ภารกิจตามล่าหาไข่ทองคำก้นทะเลสาบนะ ที่มีคนโดนจับเป็นตัวประกันอะไรต่างๆ ทั้งสองคนค่ะย้อนไปที่นั่นแล้วก็ขอร้องให้เมอร์เทิลนะคะช่วยชี้ทางเพื่อที่จะลงไปที่ทะเลสาบให้จากห้องน้ำของตัวเองค่ะ ซึ่งเมอร์เทิลก็บอกว่าได้เลย ฉันมี soft spot อยู่กับพ่อหนุ่มตระกูลพอตเตอร์และตระกูลมัลฟอยเสมออยู่แล้วนะคะ ถ้าใครจำได้จากเล่มเก่าๆก็จะเห็นว่าเมอร์เทิลกับแฮร์รี่นี่ค่อนข้างสนิทชิดเชื้อกันรวมไปถึงมัลฟอยที่เคยมาร้องไห้คร่ำครวญอยู่กับเมอร์เทิลบ่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสองคนนะคะใช้หญ้าหนวดปลาหมึกเหมือนแฮร์รี่ซึ่งแปลเป็นไทยว่าอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แล้วก็เข้าไปใต้ทะเลสาบค่ะ ในขณะที่เซดริกกำลังเสกฟองอากาศครอบหัวตัวเองอยู่เพื่อที่จะไปเอาไข่ทองคำนะคะ ทั้งสองคนก็แอบไปเสกคาถาใส่เซดริกค่ะ ปิ้วทำให้ฟองอากาศของเซดริกนะคะ ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วมันก็ลอยขึ้นเหนือน้ำไปค่ะทำให้ทั้งโรงเรียนเนี่ยนะคะ หัวเราะเยาะเซดริกค่ะประมาณว่าแบบว้ายว้ายทำอะไรเสกคาถาผิดพลาดประมาณนี้นะคะ และแน่นอนค่ะหลังจากที่เสกคาถาไปได้ไม่นานเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเครื่องย้อนเวลาก็ร้อนขึ้นมาอีกรอบค่ะ แล้วก็หมุนติ้ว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 ประมาณว่าไอ้เครื่องย้อนเวลาเนี่ยมันใช้ได้ไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ ดังนั้นมันก็ระเบิดตุ้มขึ้นมาอีกรอบหนึ่งกระชากให้ทั้งคู่ย้อนกลับมาที่เวลาปัจจุบันค่ะ ณ เวลาปัจจุบันนะคะสกอร์เปียสโผล่ขึ้นมาจากท้องทะเลสาบค่ะโผล่ขึ้นมาฟึ่ง แล้วก็พบว่าเฮ้ยเฮ้ยอัลบัสหายฉันอยู่คนเดียวเกิดอะไรขึ้นอัลบัสหายไปไหนจมน้ำตายไปแล้วหรอแต่ว่าสกอร์เปียสนะคะหาอัลบัสยังไงก็หาไม่เจอค่ะปรากฏว่าณเวลานั้นอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงแก่อ้วนหน้าตาเหมือนคังคกแปะด้วยโบสีชมพูแล้วก็แต่งตัวสีชมพูชมพูคนหนึ่งโผล่ออกมาค่ะคนคนนั้นก็คืออัมบริดจ์นั่นเองและสกอร์เปียสก็ค้นพบว่าอัมบริดจ์เป็นอาจารย์ใหญ่ฮอกวอตส์อยู่ตอนนี้และที่สำคัญอัมบริดจ์เนี่ยนะคะดูท่าทางจะสนิทสนมกับสกอร์เปียสมากแล้วก็เดินมาบอกว่าสกอร์เปียสคิงอ้าวจากสกอร์เปียสที่โดนคนบูลลี่ทั้งโรงเรียนกลายเป็นสกอร์เปียสคิงนะคะสกอร์เปียสคิงที่คนชื่นชอบทั้งโรงเรียนเนี่ยเป็นอะไรไปทำไมทำหน้าเอ๋อขนาดนี้ฉันตามหาตัวเธอมาตั้งนานแล้วฉันอยากได้ความช่วยเหลือจากพ่อเธอนู่นนี่นั่นก็คุยไปคุยมานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสกอร์เปียสพบว่า หนึ่ง ไม่มีคนที่ชื่อว่าอัลบัสอยู่บนโลกนี้เขาไม่เคยได้ยินค่ะและตอนนี้โลกเวทมนต์นะคะมีคนคนหนึ่งยึดอยู่คนคนนั้นก็คือลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นเองซึ่งลอร์ดโวลเดอมอร์นะคะชนะ The Battle of Hogwarts หรือว่าศึกที่ฮอกวอตส์เมื่อตอนนู้นตอนประมาณเล่มเจ็ดจำได้ใช่ไหมคะและที่สำคัญในศึกครั้งนั้นที่แฮร์รี่ควรจะชนะเนี่ย Harry Potter ตายจากโลกนี้ไปค่ะทำให้โลกตอนนั้นกลายเป็นโลกศาสตร์มืดไปหมดเลยนะคะและโวลเดอมอร์ก็ไม่ได้ปกครองอยู่เพียงลำพังค่ะแต่ปกครองอยู่ร่วมกับอีกคนนึงนะคะชื่อว่าออกอรีนะคะอย่างไรก็ตามสกอร์เปียสก็งงมากแล้วพยายามค้นหาข้อมูลต่างๆคือเหมือนกับว่าทุกคนไม่ get ไงคือเวลามันเปลี่ยนไปแล้วความจริงในโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไปหมดนะคะสกอร์เปียสเนี่ยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลมากๆในโลกเพราะว่าพ่อของเขาหรือว่ามัลฟอยเนี่ยเป็นผู้เสพความตายดังนั้นคนก็จะแบบเจอสกอร์เปียสแล้วก็แบบสกอร์เปียสฉันฉันทำการบ้านให้เธอแล้วอย่าว่าฉันนะคือสกอร์เปียสเนี่ยให้นึกถึงแบบ bad boy เต็มที่ในตอนนี้ภาพลักษณ์ที่ทุกคนมองสกอร์เปียสคือ bad boy ฉันจะไม่ทำการบ้านฉันจะบูลลี่คนอื่นบังคับให้คนอื่นทำการบ้านให้ฉันอะไรทำนองนี้นะคะซึ่งสกอร์เปียสก็แบบเกิดอะไรขึ้นแล้วอัลบัสหายไปไหนโอ้แฮร์รี่ตายอัลบัสก็เลยไม่เกิดทำยังไงดีทำยังไงดีนี่คืออะไรฉันทำผิดพลาดจนปลุกจอมมารขึ้นมาปกครองโลกเลยเหรอฉันจะทำยังไงดีนะคะซึ่งตอนนั้นค่ะอัมบริดจ์ก็มีความแบบคาดคั้นสกอร์เปียสหนักมากประมาณว่านี่เธอเป็นบ้าอะไรเธอเป็นลูกผู้เสพความตายนะอยู่ดีๆไปถามหาแฮร์รี่ไปขุดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพดัมเบิลดอร์ขึ้นมาทำไมอะไรอย่างนี้อย่างไรก็ตามค่ะปรากฏว่าจังหวะนั้นสกอร์เปียสก็มีโอกาสได้ไปเจอคนคนนึงค่ะเป็นคนสำคัญมากๆคนคนนั้นก็คือเซเวอรัส สเนปนั่นเองเพราะว่าเวลาที่เปลี่ยนไปตอนเล่มสี่นะคะทำให้เซเวอรัส สเนปไม่ได้ตายค่ะจากการเจอสเนปเนี่ยนะคะทำให้สกอร์เปียสเนี่ยแทบจะพุ่งเข้าไปกอดสเนปเลยค่ะแล้วก็เข้าไปแบบพูดจาต่างๆนานาประมาณว่าคุณเป็นฮีโร่ของผมอะไรต่างๆซึ่งสเนปก็แบบอะไรอะไรถึงพ่อแกจะมีอำนาจมากที่กระทรวงและถึงแกจะอยู่ในแก๊งผู้เสพความตายอะไรต่างๆนะก็ไม่ใช่ว่าแกจะมาหยาบคายใส่ฉันได้อยู่ดีๆแกก็มาเรียกฉันว่าสเนปเฉยๆฉันเป็น professor สเนปนะฮัลโหลอะไรอย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะสกอร์เปียสก็อาศัยจังหวะนั้นพยายามเข้าไปคุยกับสเนปจริงๆจังๆค่ะโดยพยายามจะเล่าความจริงให้ฟังว่าเฮ้ยเขามาจากอีกเวลานึงเขามีการย้อนเวลาไปแล้วทำให้โลกอดีตพังพินาศอะไรต่างๆซึ่งสเนปก็มีความแบบแกจะบ้าเหรอที่เขาบอกว่าแกเป็นบ้าแล้วเนี่ยแกเป็นบ้าจริงๆใช่ไหมตั้งแต่วันนั้นที่มีคนไปเจอแกกลางทะเลสาบเนี่ยอย่ามาหลอกฉันให้ยากเลยใครจะไปเชื่ออะไรอย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะสกอร์เปียสพูด keyword ขึ้นมาคำหนึ่งว่าคุณรักเธอใช่ไหมคุณรักเธอมาตลอดและคุณทำงานให้ดัมเบิลดอร์และคุณปลอมตัวให้ดัมเบิลดอร์อยู่ผมรู้ผมรู้ว่าคุณรักเธอซึ่งทำให้สเนปนะคะตกใจค่ะ ประมาณว่ารู้ได้ยังไงน่ะ ซึ่งสกอร์เปียสก็ชิงจังหวะให้สเนปไม่มีเวลาตอบโต้นะคะ แล้วพูดต่อว่านี่แหละถ้าคุณบอกว่าผมโกหก ผมรู้เรื่องนี้ได้ยังไง มันไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากคุณกับดัมเบิลดอร์ไม่ใช่เหรอนะคะ ซึ่งทำให้สเนปยอมเชื่อค่ะ ทั้งสองก็เลยมีการได้นั่งคุยกันนะคะ ประมาณว่าเรื่องราวเป็นมายังไงอะไรต่างๆ และสกอร์เปียสก็เล่าเรื่องราวของโลกของเขาทั้งหมด ก่อนที่เขาจะย้อนเวลาเนี่ยให้สเนปฟังว่าเออผลจริงๆมันออกมาเป็นแบบนี้นะ มันไม่ได้เป็นแบบทุกวันนี้นะ ซึ่งสเนปก็ได้รู้ตอนนั้นนะคะ ว่าในอีกโลกหนึ่งตัวเองตายไปแต่ก็ตายอย่างวีรบุรุษค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสเนปก็บอกว่าเออไหนๆก็ไหนๆละจริงๆกองทัพดัมเบิลดอร์ก็ยังเหลืออยู่อะเหลืออยู่ประมาณ สอง คนถ้วน อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวทั้งหมดก็เปิดเผยจากการที่สกอร์เปียสได้คุยกับสเนปนี่แหละค่ะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันพลิกเพราะว่าเซดริกดิกอรีเนี่ยนะคะอับอายจากการโดนล้อในวันนั้นค่ะ ก็เลยเปลี่ยนตัวเองนะคะไปเข้ากับฝั่งศาสตร์มืดซะอย่างนั้น และใน Battle of Hogwarts เนี่ยเซดริกดิกอรีฆ่าคนไปหนึ่งคนค่ะ และคนที่เขาฆ่าคือคนที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งหมด คนที่เขาฆ่าก็คือเนวิลลองบอททอมนั่นเอง ซึ่งจำได้ไหมคะว่าเนวิลมีวีรกรรมอะไรเนวิลคือคนที่ฆ่านากินีค่ะ ดังนั้นเมื่อเนวิลไม่ได้ฆ่านากินีลอร์ดโวลเดอมอร์ก็เลยไม่แพ้ศึกที่ฮอกวอตส์ครั้งนั้นนะคะ โลกของเราทั้งหมดก็เลยเปลี่ยนไปค่ะ และสเนปนะคะก็พาสกอร์เปียสไปพบกับคนคู่หนึ่งค่ะ ซึ่งเหลืออยู่แล้วก็ซ่อนอยู่ในทางลับมาโดยตลอดระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ คนคนนั้นก็คือรอนกับเฮอร์ไมโอนี่นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แต่ว่าหลบซ่อนตัวอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว ทั้งคู่ตอนแรกก็จะโจมตีสกอร์เปียสนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสเนปก็ห้ามไว้แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังค่ะ ทั้งหมดก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องกลับไปแก้ไขอดีต แต่ไม่ใช่กลับไปแก้ไขอดีตแบบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ต้องกลับไปห้ามไอ้สองตัวนี้นี่แหละสกอร์เปียสกับอัลบัสเพื่อที่ว่าสองคนนี้จะได้ไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้สำเร็จปัจจุบันมันจะได้ไม่พังนะคะ ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจย้อนเวลากลับไปที่ภารกิจแรกค่ะ แล้วก็ตัดสินใจไปเสกคาถาต่อต้านการปลดอาวุธของอัลบัสนะคะทำให้เซดริกดิกอรีทำภารกิจได้สำเร็จเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นค่ะ คือทั้งหมดเนี่ยตอนแรกอยู่ในที่ซ่อน พอย้อนเวลากลับไปปรากฏว่าเอาไปเอามาปุ๊บออกมาอยู่กลางแจ้งซะอย่างนั้นนะคะ และการอยู่กลางแจ้งเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยมากๆ เพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่กับรอนเนี่ยเป็นผู้ร้ายที่โลกเวทมนต์ตอนนั้นต้องการตัวมากที่สุด ดังนั้นผู้คุมวิญญาณนะคะก็เลยพุ่งตรงมาที่พวกนี้เยอะมากตั้งใจจะมาดูดวิญญาณของทุกคนออกไปค่ะ รอนกับเฮอร์ไมโอนี่นะคะตัดสินใจยอมเสียสละตัวเองค่ะ บอกว่าให้สเนปกับสกอร์เปียสเนี่ยหนีไปเพื่อไปแก้ภารกิจที่ สอง ต่อ ส่วนทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เอง ขอให้แก้อดีตได้สำเร็จปัจจุบันฉันจะได้ไม่ตายประมาณนั้นนะคะ และทั้งสองคนก็มองหน้ากันคุยกันประมาณว่านี่สกอร์เปียสเล่าให้ฟังว่าในอีกโลกนึงอ่ะเราแต่งงานกันแหละจะเป็นยังไงนะถ้าเราแต่งงานกัน เรามีลูกด้วยกันเหรอ ลูกสองก็ดีเหมือนกันนะ และทั้งคู่ก็ตัดสินใจจูบกันค่ะ ระหว่างที่ทั้งคู่จูบกันก็โดนผู้คุมวิญญาณมากระชากตัวจากกันแล้วก็ดูดวิญญาณไปค่ะ จังหวะนั้นเองนะคะสเนปกับสกอร์เปียสก็หนีไปด้วยกันหนีไปจนจะถึงทะเลสาบแล้ว ปรากฏว่าสเนปตอนนี้โดนจับได้ค่ะ ตอนแรกก็จะเนียนๆอยู่ประมาณว่าไม่เห็นเป็นไรเลยฉันสองคนไม่มีอะไร แต่ว่าคนเนี่ยเห็นไปแล้วนะคะว่าสเนปกับสกอร์เปียสเนี่ยอยู่กับรอนแล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยรู้ว่าสองคนนี้ทรยศเรียบร้อยแล้วนะคะสเนปก็เลยเสียสละตัวเองอีกรอบนึงค่ะ บอกสกอร์เปียสบอกว่าหนีไปย้อนกลับไปแล้วไปแก้ไขอดีตให้ได้ ส่วนฉันจะอยู่ที่นี่ถ่วงเวลาไว้ให้เอง เพื่อที่ว่าเธอจะได้หนีกลับไปได้นะ และฝากบอกอัลบัสเซรัสพอตเตอร์ด้วยว่าฉันภูมิใจ ที่เขาเนี่ยมีชื่อของฉันอยู่ในนั้นนะคะแล้วสเนปก็เสียสละตัวเองไปค่ะสกอร์เปียสก็เลยสามารถย้อนเวลากลับไปที่ภารกิจที่สองแล้วก็ไปเสกคาถายับยั้งคาถาของตัวเองกับอัลบัสได้สำเร็จหลังจากนั้นนะคะสกอร์เปียสก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำอีกรอบนึงค่ะและคราวนี้เขาโผล่ขึ้นมาพร้อมกับอัลบัสนะคะซึ่งจังหวะที่โผล่จากน้ำขึ้นมานะคะก็บอกเลยว่ามีความโจ๊กมากค่ะเพราะว่าอัลบัสเนี่ยมีความถามว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จหรือเปล่าน่ะนึกสภาพว่าอัลบัสคือคนที่ย้อนไปเพื่อที่จะไปทำให้เซดริกอายใช่ไหมคะส่วนสกอร์เปียสนี่แบบไม่สำเร็จไม่สำเร็จแต่ฉันดีใจมากเลยที่เราทำอะไรไม่สำเร็จเลยซึ่งทำให้อัลบัสงงมากค่ะทั้งคู่ก็เลยมีความ recap อะไรต่างๆกันนะคะประกอบกับตอนนั้นพวกผู้ใหญ่อะไรก็มาเจอก็เลยมีการเฉลยเรื่องราวต่างๆค่ะประมาณว่าอ๋อจริงๆฉันย้อนเวลากลับไปแล้วก็ทำให้โลกเกือบจะพังไปแล้วเลยนะคะทั้งคู่ก็มีความปรับความเข้าใจกับพ่อแม่ตัวเองค่ะประมาณว่าเออไม่เป็นไรแล้วนะลูกต่างๆนานามีการคุยกันนู่นนี่นั่นแฮร์รี่เนี่ยก็มีการคุยกับอัลบัสประมาณว่าเฮ้ยคือจริงๆพ่อเนี่ยเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลยเพราะว่าพ่อไม่มีตัวอย่างให้ดูไงคือพ่อไม่มีพ่อนึกออกไหมไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงความเป็นพ่อเลยในสมัยเด็กๆคือโตมาแบบแย่มากแล้วนี่ก็เป็นการเป็นพ่อของพ่อที่พ่อก็พยายามที่สุดแล้วนะก็มีความปรับความเข้าใจอะไรต่างๆกันค่ะซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะดีกันแล้วนะคะแต่ว่าอัลบัสกับสกอร์เปียสนี่ก็มีความโดนกักบริเวณไปอีกแบบจนกว่าตัวเองจะจำความได้นะเรียกได้ว่าโดนกักตลอดไปเพราะว่าความผิดร้ายแรงมากคือเกือบทำโลกพังนะคะประมาณนั้นซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลงแล้วแบบ happy ending แต่เรื่องราวไม่จบค่ะเพราะว่าตอนที่พวกผู้ใหญ่ถามว่าเครื่องย้อนเวลาหายไปไหนนะคะสกอร์เปียสก็บอกว่าฉันคงทำตกหายไปแล้วที่กลางทะเลสาบนะทำตกหายไปแล้วที่กลางทะเลสาบเรื่องของเรื่องก็คือสกอร์เปียสไม่ไว้ใจผู้ใหญ่ค่ะคือกลัวว่าพวกผู้ใหญ่พวกนี้จะแอบเก็บเครื่องย้อนเวลาไว้อีกแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาขึ้นมาอีกนะคะดังนั้นก็เลยแอบเก็บไว้เองค่ะแล้วก็อาศัยจังหวะนึงเนี่ยตั้งใจจะไปทำลายไอ้เครื่องย้อนเวลานี้ด้วยตัวเองนะคะโดยที่ชวนอัลบัสไปด้วยแต่ปรากฏว่าตอนที่ไปถึงโรงนกฮูกนะคะที่กะว่าจะไปทำลายไอ้เครื่องย้อนเวลาเนี่ยอัลบัสไม่ได้มาคนเดียวค่ะอัลบัสดันชวนอีกคนนึงมาด้วยคนคนนั้นก็คือดาวฟี่นั่นเองอยู่ดีๆชวนกลับมาทำไมนะคะคือเหมือนอัลบัสเนี่ยแอบคิดกับดาวฟี่ตั้งแต่ตอนที่ย้อนเวลาไปครั้งที่สองนั่นแหละค่ะตอนที่โดนจับแยกกับสกอร์เปียสประมาณนั้นนะคะก็เลยเหมือนกับว่าเราเริ่มทุกอย่างนี้มาด้วยกันเราก็ต้องมาจบสิ่งนี้ด้วยกันค่ะแต่ว่าจังหวะที่กำลังจะทำลายนั่นน่ะอยู่ดีๆดาวฟี่ก็หยิบเครื่องย้อนเวลาขึ้นมามองดูนะคะแล้วก็พูดนั่นพูดนี่ไปเรื่อยซึ่งอัลบัสนี่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรดาวฟี่เลยค่ะแต่คนที่สงสัยคือสกอร์เปียสสกอร์เปียสเนี่ยเห็นหลังของดาวฟี่ค่ะแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยนั่นสักลายอะไรอะสักลายนกนั่นนกอะไรอะนกออคูรี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าในโลกที่ฉันย้อนไปมันมีคนหนึ่งชื่อเดอะออคูรี่ปกครองคู่กับลอร์ดโวลเดอมอร์ไม่ใช่หรอเธอเป็นใครกันแน่นะอะไรต่างๆนะคะซึ่งดาวฟี่นะคะก็มีความสอบถามสกอร์เปียสต่างๆนานาค่ะว่าแล้วโลกที่เธอไปทำพังเนี่ยมันเป็นยังไงหรอโอ้โหเจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมาปกครองเลยเหรอแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างซึ่งฝั่งอัลบัสกับสกอร์เปียสเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโลกนั้นเป็นโลกที่แย่แต่ขณะที่ดาวฟี่เนี่ยดูตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดังนั้นทั้งสองคนก็เลยเหมือนกับว่าจะแย่งไอ้เครื่องย้อนเวลานี้กลับคืนมาค่ะดาวฟี่ก็เลยเปิดเผยตัวนะคะว่าฉันเป็นตัวร้ายแล้วจ้าแล้วก็จัดการเสกคาถาปลดอาวุธนะคะเอาไม้กายสิทธิ์ของทั้งสองคนมาหักทิ้งแล้วก็บังคับให้ทั้งหมดเนี่ยนะคะย้อนเวลาไปค่ะที่ภารกิจที่สามเพื่อที่ว่าจะได้ไปแก้ไขอดีตเพื่อที่จะให้เซดริก ดิกอรี่ไม่ต้องตายนะคะซึ่งจังหวะนั้นนะคะดาวฟี่นี่คือเป็นตัวร้ายเต็มตัวแล้วแล้วก็จัดการฆ่านักเรียนฮอกวอตส์ทิ้งไปคนหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ และจังหวะนั้นเองเหล่าพ่อๆทั้งหลายก็เหมือนมาจะมาช่วยลูกนะคะแต่ว่ามาไม่ทันค่ะเพราะว่าทั้งหมดหายตัวไปอีกรอบนึงแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะพวกนี้ก็เหมือนจะไปรู้มาว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยหายไปกับดาวฟี่ซึ่งดาวฟี่คือญาติของเอมอสดิเกอรี่ทั้งหมดก็เลยรีบพุ่งตัวไปหาเอมอสที่บ้านพักคนชรานะคะประมาณว่าเอมอสบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าหลานสาวของเธอหายไปไหนอะไรต่างๆเป็นใครมาจากไหนนะคะปรากฏว่าเอมอสงงค่ะเอมอสที่บ้านพักคนชรานี่งงประมาณว่าดาวฟี่คือใครอะหลานฉันอะไรหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยฉันจะไปมีหลานสาวได้ยังไงในเมื่อฉันเป็นลูกคนเดียวและเมียฉันก็เป็นลูกคนเดียวด้วยแล้วลูกฉันก็ตายไปแล้วดังนั้นฉันไม่มีทางมีหลานลุงหลานปู่หลานอาหลานอะไรทั้งสิ้นคือฉันไม่มีญาติแล้วฉันเหลือตัวคนเดียวทั้งหมดก็เลยตกใจมากนะคะแล้วก็งงว่าดาวฟี่คือใครนะคะหลังจากนั้นนะคะทั้งหมดก็เลยไปค้นห้องดาวฟี่อะไรต่างๆและในที่สุดความจริงก็เปิดเผยค่ะว่าดาวฟี่ก็คือลูกของลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นเองเป็นลูกที่เกิดขึ้นในบ้านมัลฟอยนะคะในตอนก่อน Battle of Hogwarts ค่ะที่โวลเดอมอร์เนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านนั้นแล้วก็เกิดไปมีความสัมพันธ์กับเบลาทริกเลสแตรงนะคะและทั้งหมดที่เป็นผู้เสพความตายเนี่ยก็แอบเลี้ยงดาวฟี่มาตลอดเวลาค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะดาวฟี่พยายามจะกลับมาแล้วก็ช่วยให้พ่อของตัวเองเนี่ยคืนอำนาจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีคำทำนายออกมาประมาณว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คนที่เป็นตัวสำรองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยลูกที่พ่อไม่ต้องการเมื่อนั้นเจ้าแห่งศาสตร์มืดก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะและนี่คือความเชื่อที่ทำให้ดาวฟี่เนี่ยพยายามเข้ามาสนิทกับอัลบัสเพราะเชื่อว่าอัลบัสคือลูกที่พ่อไม่ต้องการส่วนตัวสำรองก็คือเซดริก ดิกอรี่นั่นเองต้องทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือสาเหตุที่ดาวฟี่ทำเรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะซึ่งวิวคิดว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วแหละจริงๆก็อยากจะให้จบในคลิปนี้นะแต่ว่าไม่อยากตัดรายละเอียดอะไรเลยคิดว่าควรจะตัดไปต่อที่คลิปหน้าดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเมื่อเครื่องย้อนเวลาไปอยู่ในมือของเธอเนี่ยเธอจะเอาไปทำอะไรได้บ้างและลอร์ดโวลเดอมอร์จะกลับมาเรืองอำนาจอีกครั้งเหล่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยจะไปช่วยลูกของตัวเองได้ไงในเมื่อที่โดนลักพาตัวไปมันไม่ใช่สถานที่หนึ่งแต่มันเป็นกาลเวลาหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเล่ายากนิดนึงนะคะทุกคนถ้าเกิดเล่าแบบรวบรัดมากๆมันก็จะเหมือนคลิปแรกเมื่อประมาณสามปีที่แล้วที่มันจะแบบฟังแล้วงงๆนิดนึงเพราะมันมีการย้อนเวลาไปย้อนเวลามาเทียบตารางเวลาของสมัยก่อนสมัยปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยดังนั้นขออนุญาตลงรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งติดลมแล้วว่าอะไรวิวขนาดนั้นนะคะถ้าสมมติว่าใครทนไม่ไหวก็ไปดูคลิปสามปีที่แล้วก็ได้นะตอนนั้นเล่าจบแล้วแต่ว่ามันก็จะไม่แซ่บเท่าไหร่ถ้าอดใจรอฟังเรื่องราวให้จบแบบในเวอร์ชันนี้ก็รับรองแซ่บกว่าแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ